อ่าต่อไปนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นการกระตุ้นเส้นประสาทไปแล้ว ต่อไปเราจะเป็นการปรับโครงสร้าง เราจะเริ่มปรับตั้งแต่ฝ่าเท้านะครับ เราก็จะมีการทำความสะอาดเพื่อเรื่องสุขอนามัยเนาะ เดี๋ยวทำความสะอาดไป เพราะว่าการปรับโครงสร้างเนี่ยมันจะช่วยทำให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้น กระแสประสาทตามข้อต่อที่เราจับหรือสัมผัสหรือว่าหมุนเนี่ย มันจะส่งตั้งแต่ปลายเท้าจนไปถึง เข้ากระดูกสันหลังแล้วก็เข้าสู่สมอง มันจะช่วยปลดล็อกเรื่องของ ความเกร็งตึงของร่างกายเนี่ยให้มันเกิดความสมดุลขึ้น แล้วก็เลือดลมไหลเวียนดีขึ้น การวิ่งแล่นของประสาทก็จะดีขึ้นด้วย อันนี้เป็นขั้นตอนทำความสะอาดก่อนเนาะ ทำไมต้องทำความสะอาดเท้าก่อน เพราะอย่าลืมว่าเท้าเนี่ยเป็นจุดสัมผัส มีเส้นประสาทเยอะ การที่ทำความสะอาดทำให้อุณหภูมิเนี่ยมันเปลี่ยนแปลง มันจะทำให้เกิดความสบาย การผ่อนคลายของคนไข้ด้วย ตรงนี้ จะเป็นการเขาเรียกว่า เป็นเหมือนอารมณ์เป็นเหมือนเทอราปีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือพอฝ่าเท้าได้รับการสัมผัส ได้มีการเปลี่ยนอุณหภูมิชั่วคราวเนี่ยมันก็ทำให้สบายขึ้น อ่าอันนี้ก็ เสร็จแล้ว โอเค อ่าตัด